ของก็สิมีเวลาได้ขึ้นมาบ้านพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ หายหน้าหายตาไปหลายวันเติบทุกคนเลย บ่แป๊บอันไปเฮ็ดงานนำเขาในบ้าน เทเสา เมื่อคืนนี่ซิมอนแชตหา ให้ขึ้นมาบ้าน พอดีว่าเขามาม้างเฮือนนั่นคุณยายพี่น้อง ตอนนี้ทีมสร้างกำลังลงมือเนาะอึกกระทึกอยู่ สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าสบายดี ตอนสวยๆจักหน่อยพี่น้อง นี่แหละทุกคน
สวัสดี
เจ้าของบ้าน
น้องเพิ่นมามากเฮือนมากชานออกอยู่ไฮ่อยู่นา
เจ้าของบ้านก็คือคุณยาย
น้องเอ้ย
ตกมาปีนี้คุณยายสั่งรื้อบ้าน
แล้วเฮ้ยหลายปีแหละ
สิออกไปปลุกอยู่นาบ่
น้องเอ้ยมันมากมันเท่เบิดแหละ หาบ่อยู่ก็บ่มี
เฮือนหลังนี้ตั้งแต่ ข้าวใดพี่น้องเอ้ยบ่แป๊บก็จนใหญ่มาแล้วสิว่าพอใช้ก็จนใหญ่มาแล้ว รุ่นต่อรุ่นเนาะว่าง่ายๆก็เป็นเฮือนหลังแรก
แต่ตะโกกตะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่
แม่น
เกิดเป็น ได้ที่ยาหลายปีที่ชาติ
ตั้งแต่ลูก ตั้งแต่ลูกหลานยังน้อย
ลูกหลานก็ใหญ่จนได้ลูกได้เมียหมดเลยพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ทีมสร้างกำลังลงมืออยู่ทุกคน บ้านที่เราเคยอยู่บ้านที่เราเคยอาศัยพี่น้อง บ้านหลังแรกก็คือหลังนี้แหละ ตกมาปีนี้คุณยายสั่งให้ม้างให้รื้อออกไปเฮ็ดอยู่นา เพิ่นสิออกอยู่นาแล้วพี่น้อง บัดนี้ก็สิเหลือแต่เรือนสองหลังนี้
เอาอีหยังอยู่
ก็สิให้ เสี่ยพรชัย แล้วแต่เขามานอนพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ผู้
สบายดีพี่น้องบ่อยู่นำเฮือนอยู่
สร้าง พ่อน้องเหมย พ่อสาววัน แล้วก็พ่อครูแพทย์พี่น้อง แล้วก็พ่อบ่าวแป๊บ แล้วก็ไอ้อุ่น มาซอยกันพี่น้อง ตอนนี้กำลังเอาหลังคาลงเนาะ หลังคาก็จนเมียงกินจนบ่มีสีพี่น้องเอ้ย
จนแดงคือชื่อ
เฮือนหลังแรก
มอนอย่ามาตรงทักเด้อมอน
ก่อนสิมีเฮือนสองหลังนี้ขึ้นมาพี่น้อง
มา
ตอนนี้ทีมสร้างกำลัง เก็บลง
พี่มัน
มาจะมารอครับระบายไหม
อย่าไปโต้งนะเด้อระบ้าบอกไปฮะ
หลังนี้ก็เป็นเฮือนสวรรค์พี่น้อง ทุกคนสิเจอกันได้อยู่หรอกเนาะ ส่วนหลังนี้ก็เป็น
ล่มบ่ไม่เท่า
บ่เว้าจนบ่ได้
ของอันเจ๊แหล่
อ่าคือพอแห้งเลยเขา
ได้ยินแต่บ่เลิกบ่เลิกอยู่
บาดนี้เฮือนหลังนี้คุณยายก็เลยสั่งรื้อ เบิ่งสังเกตเบิ่ง ผาไม้เหี้ยพี่น้อง ผาไม้ไผ่นั่นแหละ จนมันกรอบมันแห้ง มื้อนี้ก็เลยขอหยุดนำเขาเจ้า ขอหยุดงาน เมื่อวานนี่ก็ สานเหล็กเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย บ่แป๊บเฮ็ดงานมาสี่ห้ามื้อแล้ว เมื่อคืนนี่ซิมอนแชตหาว่าขึ้นมา ม้างเรือนแม่เฒ่าเด้อว่าซั่น ก็เลยได้ขึ้นมาเนาะ ก็เลยขอหยุดนำเขาเจ้ามื้อหนึ่ง ตอนนี้กำลังเก็บเครื่องเก็บของลงพี่น้อง เรือนหลังนี้ก็กว้างเติบเด้ กว้างใหญ่ อืม คน มันไม้มันสอดเบิดแล้วพี่น้อง ไม้มันสอดมันดอกเบิดแล้ว ผู้แหละสิเอาออกไปปลุกอยู่นะ ที่ยังมีดีแน่ก็คือแป้นมัน นี่แหละทุกคนแป้นปูมัน เอาไปใส่กกเซาะออกมันก็สิเกลี้ยงใส่ กับพวกเสาพวกไม้ขาวมันนี่แหละ ก็สิยังดีอยู่ ก็สิได้ใช้รถไถแล้วพี่น้องแก้ออก พรชัยไปไหน ฮะ
เวทอยู่
อีหยังซิมอนน่ะ
เกต
ใบหญ้าใบหญ้า ใบหญ้าคาบ่ใบอิหยังที่เขาสาน เขาสานแล้วเขาจะเอามาห้อยอันนั้นอันนี้แทนเสือกอันนี้ทุกคน นี่แหละ พ่อครูแฝดพี่น้อง สะเทือนยืดๆยามลมมาน่ะบ่ให้เว้า ทีมช่างอยู่หลังคา ตอนนี้เอาสังกะสีลงพี่น้อง ผู้ใดตัวน้อยตัวเบาก็ขึ้นไปได้ พ่อน้องเหมยกับพ่อสวรรค์ มันดอกเด้อว่างนั่นน่ะเหยียบมันดีเลย ข่าวตัวน้ำเจ้าสิไปนะมันดอกกันนั่นน่ะ อย่าเหยียบไปได้มันดอก มันหักแล้วอย่าเหยียบไปได้
พอไปทางได้แล้วผมลงเลย
<laughs> อย่าไต่ขึ้นไปได้มันดอกแล้วตัวนั้น มันหักแล้ว เก็บตะปูพร้อมทุกคน หากันนี่แหละพี่น้องซอยกัน หับซอยกันพี่น้อง มันหักมันหมุนหมดแล้วพุ่นมึงเนี่ย เอาลงไปที่ละด้านพี่น้อง แต่ว่าพ่อน้องเหมยเพิ่นเก่งอยู่แล้วเรื่องขึ้นหลังคานี่ทุกคนเลย เนื้อที่อยู่นี่ก็กว้างเติบพี่น้อง อยู่ทางนี้ ปลูกบ้านได้อีกเป็นหลังพุ่นละทุกคน แต่ว่ามันเป็นดินเขาเจ้า เป็นดินของพ่อบ้าน นี่แหละทุกคน เฮาเพิ่นมาตัดอยู่ในนี่ ก็เลยขอเช่าเพิ่นอยู่ แต่ว่าซุมื้อนี้มีแต่เรือนดิน เป็นโครงหลังคาเหล็กเบิดแล้วหลังคาไม้บ่ค่อยมีพี่น้อง ส่วนเรือนไม้แบบนี้เขาเจ้าก็สิม้าง ไปเฮ็ดเถียงนา แต่ว่าเสาไม้แต่ละต้นนี่ยังดีเบิดเดะ เสาใหญ่ต้นใหญ่ แต่ก่อนน่ะ มันยาวมาพี่ อยู่ในต้นบักหุ่งนี่ยาวสุดไปพู้น แต่ว่าม้างออกไปส่วนหนึ่งแล้ว เพราะว่าเอาไปเฮ็ดเถียงอ่าเจ๊แหล่ที่อยู่แต่ก่อนนะพี่น้อง เถียงหลังนั้นที่สิมาฮอดไซอยู่คุมื้อนี้นะ เป็นเรือนหลังนี้ที่ม้างออกไปเนาะมันต่อใส่กัน ก็เลยจงเหลือแต่ส่ำนี้ พอได้ให้คุณยายอยู่ ปีนี้คุณยายสั่งรื้อเบิดเลยให้เอาออกไปเฮ็ดอยู่นา เพิ่นสิออกอยู่นา ก็สิเหลือไว้แต่บ้านหลังสองหลังนี่พี่น้อง ไผมาก็พากันออกอยู่นาเบิด คืออ้ายคือเอื้อย คือละสาวมาก็ออกอยู่นา
ตัวใหญ่สิลงนี่
ค่ำมาแล้วก็พากันเข้ามานอนอยู่บ้านช่วงอันเพิ่นมาหว่างปีก่อนพี่น้อง ช่วงสงกรานต์ เพราะว่าคนออกอยู่พุ่นเบิดแล้ว หากันพี่น้องซอยกันเนาะ มันบ่เป็นหยังดอกสนทางนั้นน่ะ มันมีแต่ว่างนี่แหละที่มันดอกนะโซนข้างนั้นบ่ดอกปานใด
แม่งพันมาได้ห้ามกระต่ายได้คืนนี่ได้หาแป๊บแป๊บแป๊บซื้อเลขให้ละบ้าได้เด้อวันนี้นะ
เลขหยัง
เบิกก่อนเด้อร้อยหนึ่งเลขกระต่าย
เลขกระต่ายอีกเลย กระต่ายขี่ตัวนะ
แต่ก็ชื่อ ลูกแมวป้าเนี่ยตัวเดียวนะห้าแปดห้า เออแปดห้าแปด แปด
ห้าแปดขอชื่อว่านี่ขอชื่อเลขของ เลขจักรถเลย
มันจะออกมานี่ พันได้หาหาบกระต่าย
ห้าแปด แปดห้า
หาบกระต่ายมันต้อง
ศูนย์แปดสี่แปดแปดแปดเลขกระต่าย
แปด
รถขอชื่อที่ห้าแปด
วันนี้นะมันออก
เมื่อวานนี่ก็ซื้อเลข บ่ถูกพี่น้องเอ้ย เครื่องของคุณยายพี่น้อง เก็บลงมาพี่เบิด
มืดหั่งมืดมีพี่น้อง
สิออกอยู่หน้าบ่บัดนี้
จ้ะ
ฮะ
จ้ะ
นี่ให้มั่งสิให้มั่งไปหยังซะให้มั่งลงซื่อๆ
อืมมากไปปูเคย
ป้าแต่บ้านสองหลังเลยพี่น้องไว้ซื้อกระแจมาใส่เอา
ข้างล่างรถแก่ๆบ่
คันบ่ใช่ก็แจะเฮ็ดแปลงไม้ไม่ได้กับพอกระตูนะฮะ
แล้วเพิ่นสิออกอยู่หน้าแล้ว ใครแต่มีแต่ผู้เชี่ยวชาญ
ไม้ก็ไม้หลอกๆพี่น้อง
มื้อนี้ก็สิได้แต่พวกขาวพวกอันนี้แหละลงมาพี่น้องกับพวกแป้นนี่แหละสิได้เอาออก แต่ว่าเสานั่นยังเป็นมื้ออื่นอยู่
แต่ลุงรักมาอยู่ไหมลุงรัก
เพราะว่ามันบ่บ่ไวปานนั้นหรอก
ท่านมาอยู่ซัก
ยากอยู่เด้เพื่อสิม้างหลังหนึ่งได้
เดี๋ยวลูกใครมาอยู่ไหมพวก
อันนี้ก็เป็นบ้านติดกันเขาเจ้าพี่น้อง แต่ว่าหมู่บ้านนี่ก็ใหญ่อยู่แต่หัก เงียบเบิดเลยได้ทุกคนเขาเจ้าออกอยู่ไร่อยู่นาเบิดแล้ว เป็นบ้านที่ยัง ตั้งแต่เริ่มแรกเนาะ แล้วไปแล้วด้านหนึ่งเนาะ ยังด้านนี้พี่น้อง เอาอัน สังกะสีลง แป้นเอิดเติดทุกคนเลย
โอ้ยดอกแค่ทาง
ได้ยังกินซิมอน ปิ้งหมู ยังบ่เห็นพรไซพี่น้อง พรไซนอนตื่นสวยขนาดบ่ โอ้ยกระโดดแท้ ผมนะพี่น้อง กูดย้องอีกเลย
เอานั่นแล้วกูจะว่าไปตัดเอาจนมันจำตัดให้แน่
อ๋อบ่ทันมีเวลาว่าง
จักชูแพงไว้ยังกูจะว่าโอ้นะแพงไว้แกงกินกูบอก
หลังคาเริ่มเบิดไปแล้วพี่น้อง เหลือแต่ไม้ เริ่มแปลนไปทีละข้าง การรื้อบ้านนี่ต้องเอาหลังคาลงก่อนเด้ คันเราไปเอาแป้นเอาหยังออกนี่สิบ่มีบ่อนเหยียบ แผ่นสังกะสีเนี่ยเบิ่งแหน่พี่น้อง จนมันบ่เป็นสีเลย มันแต่สนิมกินแต่ว่ารุ่นนี้น่ะมันหนาเด้ เป็นรุ่นแรก
บ่ห่างไปกินไป
ขาดกินพร้อมกันก็พวกกูมาน่ะ
แต่ว่าสังกะสีคุมื้อนี่บางบ่หนาคือแนวนี้ แต่ว่ารุ่นตะกี้นี่หนาแล้วก็แผ่นใหญ่พร้อม เก็บไปทีละข้างพี่น้องเอ้ย เอาลงมาทีละแผ่น บัดพอเอาออกแล้วก็แปลนเบิดเด้พี่น้องบัดนี้ ประมาณอาทิตย์พู้นแหละจั่งสิแล้ว เพื่อปลุกเพื่อหยังเพราะว่า เอาออกไปก็ต้องได้ ไปใส่กบ เซาะเครื่องไม้อีก กว่าสิขนออกเบิด เสาก็มีแต่ต้นใหญ่ๆ
ฮะ โอ้ยนั่งอยู่ซื่อกับญาติตายบาด
<laughs> ทีมสร้างพี่น้องเอ้ย เว้าหยอกกันไปนำ แต่ว่ามันไกวแฮงอีหลีเด้
สี่นี่
เวลาเราถอนตะปูเวลาเราดึงกัน
เนาะ
พวกไม้นะ
นี่ก็ได้จะเฝ้าตีเว้าตัวนี้ก็สิให้เลย
แต่ว่าเวลาลมมาก็ห่วยแกล้งเติบเลยพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มัน สองสามมื้อแล้วที่มันสงัดลมมานี่ ก็เลยได้โอกาสพากันม้างเนาะ
เฮ้ยเป็นยังนอกเวียกมาแล้ว
เบิดแล้วพี่น้องเหลือสองสามแผ่นเนาะ
อ้าวดึงไปดึงไป
สูงเลยทุกคนเลย เบิดแล้วทุกคนแผ่นสุดท้าย นั่นแหละเนาะทุกคนคลิปนี้ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้องเดี๋ยวรอชมกันอีก อี พี สองทุกคนเนาะ ทีมสร้างก็สิลงมาพักผ่อนกินข้าวเนาะ ไปแล้วพบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี